ตึงเปียะนะครับกล่าวสวัสดีนะครับคอบอลทุกท่านเลยแล้วกันนะครับก็ตื่นมาพร้อมกับรอยยิ้มนะครับวันนี้เนี่ยมาอัดคลิปช้าหน่อยแล้วกันนะแต่เมื่อวานนี้เนี่ยจัดให้แบบจุกๆเลยแล้วกันนะตามสโลแกนนะครับต้นเดือนบังคับถอนแน่นอนนะครับวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นค่ำคืนวันที่3สิงหาคมนะครับเรามาสรุปตัวหน้าช่องกันก่อนเลยครับเมื่อวานนี้นะครับก็วางไว้ให้ทางด้านของฝรั่งเศส U23 เจ้าภาพนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเบียดเอาชนะทางด้านของอาร์เจนตินา U23 ในศึกฟุตบอลชายโอลิมปิกครับรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าใครที่ได้ตามไปเมื่อวานนี้ก็สดชื่นกันไปครับรวมถึงครับในหมู่บ้านเมื่อวานนี้ครับก็ยินดีกับสมาชิกนะครับที่เข้ามากว่า7ท่านด้วยเมื่อวานนี้นะไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการอัลบั้ม2อัลบั้ม3อัลบั้ม4หน้าไลท์นะครับชุดโครงการโอลิมปิกเมื่อวานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโมร็อกโกครับสเปนแล้วก็ทางด้านของอียิปต์มาครบมาเต็มนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับในหมู่บ้านด้วยแล้วกันนะครับส่วนพี่ท่านไหนครับที่สนใจแล้วกันนะครับอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับง่ายนิดเดียวนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิกเข้ามากันได้เลยแล้วกันนะผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ครับและเข้ามาวันนี้นะครับเสื้อสวยๆแบบนี้นะครับฤดูกาลหน้าเอาไปใส่คนละ1ตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้นะครับก็ยังมีโปรแกรมแข่งขันนะครับที่น่าสนใจแล้วกันนะครับหนึ่งทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนวันนี้นะครับก็ขอมองไปในศึกนะครับทางด้านของฟุตบอลถ้วยแล้วกันเนาะทางด้านของประเทศโปรตุเกสนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นศึกทางด้านของโปรตุเกสซุปเปอร์คัพรอบชิงชนะเลิศนะครับเวลา 2:15 ครับก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับระหว่างทางด้านของแชมป์ลีกครับอย่างทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเกมนี้จะพบกับทางด้านของนะครับทีมอันดับที่3ของลีกในฤดูกาลที่แล้วอย่างทางด้าน FC ปอร์โตนั่นเองครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าผลงานในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่ทำได้ดีกว่านะในเกมลีกเบียดชนะไป2-0นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นการเสมอไหนเสมอกันนะไปถึง2เกมเลยทีเดียวครับส่วนในด้านของผลงานนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาในเกมอุ่นเครื่องนะครับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนก็ถือว่าผลงานดีมากๆนะครับ3เกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปถึง2เสมอ1นะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยอัดทางด้านของยอดทีมจากลาลิกาสเปนนะครับอย่างแอตเลติกบิลเบาครับไปถึง3-0แบบขาดลอยเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมวันนี้นะครับทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวนะครับก็จะมีแกนหลักอย่างด้านนูโน่ซันโตสนะวิกตอร์กิลเคเลสแล้วก็ทางด้านของมาคาทับเอสวานะครับที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนวันนี้นั่นเองครับส่วนทางด้านของนะครับ FC ปอร์โต้นะครับก็ถือว่านะครับมีเกมแข่งขันนะครับในเกมอุ่นเครื่องนะครับได้ออกสตาร์ทมาก่อนทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนถึง8เกมเลยทีเดียวครับแต่ฟอร์มเนี่ยดูจัดจ้านเหลือเกินนะครับ8นัดล่าสุดนะครับที่ผ่านมาเก็บชัยชนะรวดไป8เกมติดต่อกันนะครับโดยเกมล่าสุดนะครับก็สามารถเปิดรังถล่มทางด้านของอันนาเซอร์ยอดทีมจากซาอุดิอาระเบียครับไปแบบขาดลอยถึง4-0เลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้เนี่ยสภาพความพร้อมก็ยังพร้อมเช่นกันนะครับไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นกันนะครับก็จะมีทางด้านของโทนี่นะครับมาติเนสนะครับนำทัพเลยนะครับก็จะมีทางด้านของมาโก้กียิตและหน้าเป้าเป็นทางด้านของกาเลโน่นะครับที่จะลงล่าตาข่ายในค่ำคืนวันนี้นั่นเองครับ และคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศนะครับก่อนเกมเนี่ยเขายังยกให้ทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับกับเงื่อนไขแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะบังคับให้ลิสบอนเนี่ยจะต้องชนะอย่างน้อย 1 ประตูนะครับเสมอไหนเสมอกันนะครับตัวชาไปครึ่งแถบราตรีสวัสดิ์ยกกัวเลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า head to head คู่นี้นะครับใน 2 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับก็กินกันไม่ค่อยลงนะครับและวันนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันนะครับทัวร์นาเมนต์แรกนะครับหรือว่าถ้วยแรกเลยนะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะครับชื่อว่าวันนี้เนี่ยถ้าเคาะกันไปเคาะกันมา 90 นาทีนะครับมีมุมที่จะเสมอไหนเสมอกันใน 90 นาทีครับยังไงวันนี้เลยละกันครับขอกัดฟันเชียร์นะครับทางด้านของ 1 ทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอมองไปที่ 2 มุมครับอย่างด้าน FC ปอร์โตใน 90 นาทีครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยกันเพื่อน ส่วนพี่ๆท่านไหนครับที่สนใจแล้วกันนะครับอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันอยากรับแนวทางมากกว่าหน้าช่องไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีครับชุดโครงการเมื่อวานนี้ 4 ชุดจัดให้แบบจุกๆนะครับก็ใต้คลิปวิดีโอนะครับจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ